วันนี้นะคะ เคียจะพาชม มะไฟค่ะ ชมมะไฟนะคะ เป็น มะไฟหวาน นี่เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะกำลังจะสุกนะคะ ดกมาก มีตั้งแต่บนยอดเลยค่ะ บนยอดลงมายันโคนต้นเลย นี่ค่ะ ถึงโคนเลยนะคะ นี่ ตรงโคนยังเขียวๆอยู่ค่ะ ลูกยังเขียวอยู่ แต่ข้างบนเริ่มจะสุกแล้ว มีแมงวันทองมาตอมด้วย นี่ค่ะ ดกมาก ดกแล้วก็ลูกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเนื้อของเขา หวานอมเปรี้ยว เพราะว่ายังไม่แดงดี ถ้าลูกสีแดงๆแล้วจะหวาน นี่ค่ะ ต้นนี้ ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ปีนี้ดกมากเลย ดูสิคะ ลูกย้อยเลย ลูกสวยๆ โอ้โห ปลูกง่ายค่ะ มะไฟ ปลูกไว้โตไว ลูกดก กินไม่หมดหรอกค่ะ ถ้าเยอะๆต้อง ต้นหนึ่งเป็นร้อยๆโล ต้องเก็บขาย นี่ค่ะ ค่ะ เคียวก็พามาชมมะไฟนะคะ มะไฟต้นนี้5 ปี 5 ปีค่ะ ลูกดกมาก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย